อันนี้แม่นอยู่ในเถียงนานี่แหละเนาะ อยู่ในเถียงนาหรือว่าอยู่ในนาของน้อย TK นี่แหละเนาะ อันนี้แม่นหลานชาย เพิ่นบ่ให้ กำลังสิจกออก ตัวนี้จกบ่ทันได้จกออก อันนี้แม่นเตาเผาถ่านแบบธรรมชาติพี่น้อง อันนี้แม่นเตาเผาถ่านแบบธรรมชาติ พี่น้องป้องปายมาเด้อ FC มาเบิ่งนำกัน ออกมานามาเบิ่ง ถ้าอันนี้แม่นดังมันเพิ่นอัดแล้วเนาะ ตัวนี้แม่นไกลพอจกแล้วบ่ทันจก แต่จกเตานี้ มาเบิ่งนำกัน วิถีชีวิตแบบบ้านๆ อันนี้ถ่านที่เผาสุกเรียบร้อยแล้ว กำลังสิเก็บเข้าเป๋าพี่น้อง กำลังสิเก็บเข้าเป๋า เจาะแล้ว เจาะควัดออกมาเรียบร้อยทางปากเตา อันนี้แม่นวิธีเผาถ่านแบบบ้านๆ ไม้ดำ ไม้ดำ เผาไม้ดำเนาะ เผาไม้ดำ โตทางปากมันเลยแม่น อันนี้แม่นบ่อนการจุไฟเนาะ อัดไว้แล้วก็มาเจาะทางนี้เนาะ เนาะ มาเจาะทางนี้ อันนี้วิธีเผาถ่าน เผาถ่านดังพี่น้อง เพิ่นขายดีแพงเด้ เป๋าหนึ่ง 25,000 พี่น้อง เป๋าน้อยๆ ใน 25,000 กีบ กำลังจกออกมาเนาะ อันนี้เตาหนึ่งใช้เวลาอยู่กับเป็นเดือนพุ้นได๋เนาะ เดือนหนึ่งเดือนปลาย จึงได้เอาออกมาแบบนี้ได้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นฮ้อนกะคีบออกมากะเอาน้ำหดเอา เอาน้ำหดเอาเนาะ อันนี้เตานี้เนาะ เตานี้ได้หลายหลายเป๋าปะโท อันนี้มันเอาออกมาใส่เป๋าเลียนไว้เท่านี้แล้ว สินับให้เบิ่งได้จักเป๋าอยู่ในเตานี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 12 4 16 18 20 22 46 28 30 31 เป๋า 31 เป๋า แล้วก็ประมาณ 35 หรือ 38 เป๋า บ่ฮอด 40 เนาะ คันบ่ใส่เต็มแบบนี้ละฮอด 40 อันนี้บ่ได้ขาย เฮ็ดเมือดังเนาะ ประมาณ 40 เป๋า อยู่ในเตาเดียว อยู่ในเตาเดียวนี่พี่น้อง เตานี่น้อย เตานี่น้อย อันนี้แม่นควัดออกมาแล้วเนาะ ได้ควัดออกมาแล้ว เตาแบบนี้ เตาแบบนี้ เตาแบบนี้พี่น้อง นี่น้อยๆ นี่ ได้ 40 เป๋า เป๋าหนึ่ง 25,000 เนาะ 25,000 เนาะ ถือว่ารถเก๋งคอยาวค่อยนี่ขนเข้าเมือในสองเที่ยว รถเก๋งคอยาวนี่ขนเข้าเมือในสองเที่ยวต่อเตาหนึ่งเนาะ ได้ประมาณ 40 เป๋านี่แหละพี่น้อง เตานี่น้อยนี่ นี่ ไม้กะแม่นเอานำป่านำดง เอานำฮั้วนำสวนของตัวเองเนาะ เอานำฮั้วนำสวนของตัวเองนี่แหละ เอาลงมาดังนี่ก็ได้เนาะ บ่ซื้อไผ เพิ่นเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่นว่าพี่น้องป้องปาย มาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้แม่นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ จกใส่แล้วก็เอามาเข้าเป๋าเนาะ จกออกมา เอามาเข้าเป๋า อันนี้มันเต็มโพดนี่ ก็สิได้ถอนออกใส่เป่า เป่ามาเองมันเต็ม มันมัดบ่ได้เนาะ บ่ได้ขายเด้อ เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง ใช้เอง เศรษฐกิจแบบพอเพียง อันนี้พิถีชีวิตแบบบ้านๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้แม่นบ่ได้ซื้อ เฮ็ดเองทำเอง น้อยบ่ได้เฮ็ดดอก หลานชายเป็นคนเฮ็ด ก็ขอเอานำเขาดัง <laughs> เตาน้อยๆ เตาน้อยๆ เอาเข้าเมือได้จั่งใดเนาะ ค่าไฮ่นา เอาเข้าเมือ ก็ใช้รถเก๋งคอยาวคันนี้แหละ รถเก๋งคอยาวคันนี้เนาะ ใช้ขนเข้าเมือประมาณเตาหนึ่งสองเที่ยวก็เบิดแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นออกมาเบิ่งหลานชายเพิ่นจกถ่านออกจากเตาเนาะ นี่คือพิถีชีวิตแบบบ้านๆ ของชาวอีสาน แล้วก็ของชาวบ้านของน้อยทีเคเนาะ นี่แม่นหลานชายเนาะ มาฮอดนี่คลิปนี้เนาะ มีมาเบิ่งการรีวิวการจูดเตาเนาะ ไม้ก็แม่นเอาอยู่นำป่านำดง ตัดเป็นท่อนยัดเข้าเนาะ ตอนยัดเข้านั้นน้อยก็บ่ได้มาให้เบิ่ง เพิ่นก็เอาเข้ามาตัดเป็นท่อนก็เข้ามานี่ มาดังเข้าปากมันนี่เนาะ มุมนี้เนาะ เวลามันเข้าได้ที่แล้วมันก็สุกได้ เพิ่นก็อัดวัด อัดไว้เนาะ อัดเป็นคือนี้บ่มีบ่อนเอาออกเลย ตัวนี้ใกล้สิทะลุออกมา เอาถ่านออกมาใช้ได้แล้ว เตานั้นทะลุออกมาแล้ว ได้ 40 เป่าพี่น้อง ได้ 40 เป่า ได้ 40 เป่า อันนี้แม่นการรีวิววิธีเผาถ่านเนาะ ของน้อยทีเค ใส่แบบใด เอามาใช้ได้บ่ ขายบ่ หรือบ่ได้ขาย วิถีชีวิตแบบบ้านๆ มาฮอดนี่ก็ คลิปนี้น้อยทีเคขอจบไว้เท่านี้เนาะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย พี่น้องป้องปาย ใช้รถเก๋งคันนี้แหละ ขนถ่านเมือเนาะ